ก็เหมือนเดิมเราก็จะไปตามหาเมล็ดข้าวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำขนมตาลตอนนี้เป็นเวลาบ่ายกว่าแล้วนะครับ นี่ น้องผมเอง กว่าจะได้กินนี่มันก็ยากมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายเส้นทางให้ดูนะครับ ว่าเราต้องไปข้าวเม็ดเล็กนะครับ ผสมกับน้ำและย่าก็ทำการเอาไป บดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องโม่นะครับ ใช้หินนะครับ ก็คนคนคนอย่างนี้ฮะเดี๋ยวย่าทำให้ดู นี่ อันนี้เราทำเป็นแป้งเอานะครับ เราไม่ใช้แป้งสำเร็จรูป เราจะใช้แป้งจากธรรมชาตินะครับผม ย่ากันนะครับ ย่าเอาไปผสมกับอะไรอีกเหรอ
เอาไปผสมกับแป้งข้าวเจ้า แล้วก็เนื้อลูกตาลเนื้อลูกตาลที่เรากรองเอาแต่เนื้อมันมาผสมแล้วก็ใส่ น้ำตาลแล้วก็เกลือเล็กน้อย
สวัสดีครับอันนี้เราจะมาทำขนมตาลนะครับ ส่วนผสมคือน้ำ เกลือ
แป้งข้าวเจ้าแล้วก็เนื้อตาลแล้วก็
แป้ง เนื้อตาลแล้วก็
อันนั้นเขาเรียกผงฟู
ผงฟู เดี๋ยว
ถูกบอกพ่อแล้วมันใจ